สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta 101 Channel นะคะก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ Tukta ก็สิมาเล่าเรื่องเล่าชีวิตของ Tukta ก็คือเรื่องที่ Tukta นะคะคิดสิมีสามีใหม่บ่คิดสิมีคนใหม่คิดสินอกใจสามีบ่หรือว่านอกใจสามีบ่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยเนาะค่ะเนาะก็คืออันนี้เดี๋ยว Tukta ขออธิบายนิดนึงเนาะค่ะเนาะ Tukta ก็บ่ได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สวยงามเนาะค่ะเนาะก็เป็นผู้หญิงบ้านนอกคนอีสานธรรมดาก็อ้วนๆเนาะค่ะเนาะเป็นคนอ้วนๆนั่นล่ะค่ะเราก็ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีบ่ค่ะมีบ่ที่แบบว่าท่านผู้ชมเผลอมีความรู้สึกอยากมีสามีใหม่เผลอใจอยากนอกใจสามีบ่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าไปฟังเรื่องราวของ Tukta ตั้งแต่เริ่มต้นก็คงสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบาง FC เพิ่นก็เขียนมาบอก Tukta อยู่ว่าเป็นหยังคือบ่เลิกกับสามีโลดเอาลูกเนี่ยไปให้แม่แฟนเลี้ยงแล้วเจ้าของก็ไปอยู่หม้องใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะนั่นล่ะค่ะ Tukta ก็เลยสิเอามาแชร์นำเนาะค่ะเนาะว่า Tukta เคยมีความคิดนอกใจสามีเคยคิดสิเอาสามีใหม่บ่ถ้าเกิดว่าเลิกกับสามีได้เนาะค่ะนี่ล่ะค่ะเข้าประเด็นเลยแล้วกันTukta นะคะเป็นผู้หญิงผู้หญิงเฮานี่เนาะค่ะเนาะกะต้องมีความรู้สึกอยู่แล้วว่ามีผู้ชายเขามาจีบเฮาบ่ประมาณนี้เนาะค่ะกะ Tukta ก็ไปโบสถ์ก็รู้สึกว่าก็มีอยู่เด้อค่ะแล้ว Tukta ก็คิดว่าผู้ชายที่เขาไปโบสถ์ไปนั่นไปนี่เขาก็คงสิเป็นผู้ชายที่จิตใจหรือว่านิสัยอ่อนโยนเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะแล้วก็อีกคนนึงคือคนเนี่ยน่ะสิเจอแป๊บๆแต่ว่าเดี๋ยว Tukta สิเว้าเรื่องคนที่เจอแป๊บๆนี่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะคนที่แบบได้คุยกันเนาะค่ะเนาะแล้ว Tukta คิดอีหยังคิดจั่งใดมีอยู่มื้อนึงTukta กับสามีก็ได้ไปเยี่ยมแม่ย่าแล้วบัดทีนี้ฝรั่งเขาก็กินแต่อาหารฝรั่งเนาะ Tukta ก็เลยมีความรู้สึกอยากกินอาหารไทยเราสิไปซื้อของมาเฮ็ดอาหารฝรั่งให้ญาติสามีไปซื้อของมาเฮ็ดอาหารไทยให้ญาติสามีกินจักหน้อยนึงเนาะค่ะเนาะเขาเป็นวัยรุ่นเขาก็เลยอยากกินอิหยังแปลกๆ Tukta ก็เลยคิดสิไปซื้อ เนื้อน้ำตกมาเฮ็ดให้เขากินเนาะค่ะเนาะแล้ว Tukta ก็สิได้กินนำก็เลยไปห้าง Tukta ก็นั่นล่ะค่ะตอนแรกอะ Tukta บอกว่าบอกให้สามีไปซื้อเนาะค่ะเนาะสามีก็เลยว่าโอ๊ยไปซื้อจั่งใดฉันบ่ไปหรอกเธอไปซื้อโลดอิหยังประมาณนี้ล่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อบ่ถูกดอกว่าสิเอาอิหยังจั่งใดแหน่ Tukta ก็เลยว่าเออโอเคคันซั้นฉันไปเองก็ได้บัดทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวฉันพาเธอไปที่สิพาเธอไปเนี่ยเพราะหยังปกติลาวบ่เคยพา Tukta ไปข้างนอกลาวบ่ค่อยออกไปไสมาไสกับ Tukta เลยค่ะจนบางคนเขาคิดว่า Tukta น่ะมีสามีบ่ลาวบ่ไปไสมาไสกับ Tukta เด้อค่ะสามี Tukta แต่มื้อนั้นเผอิญลาวบ่อยากอยู่คุยกับญาติลาวลาวก็เลยขออาสาไปนำแล้วก็เอาลูกไปนำประมาณนี้ล่ะค่ะก็เอาลูกไปนำนั่นล่ะพอแต่ไปฮอดห้างลาวก็เลยบอกว่าเธอเข้าไปผู้เดียวโลดฟ้าวซื้อฟ้าวออกมาฉันสินั่งอยู่ในรถกับลูกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ Tukta ก็เลยเข้าไปกลับไปหาซื้อของนั่นซื้อของนี่มื้อนั้นคือขณะนั้นขณะตอนที่ Tukta ซื้อของอยู่ Tukta ก็มีความรู้สึกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งมักสิเดินตาม Tukta เนาะค่ะเนาะTukta ก็เลยแบบย้านมีความย้านเนาะค่ะเนาะก็สงสัยอยู่ว่าผู้ชายคนนี้สิตามเฮามาอีหยังแบบย้านคิดย้านเป็นพวกมิจฉาชีพเนาะค่ะก็เลยแบบแฮ่งเข็นรถย่างแล้วก็ย่างนำก้นแต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดให้ Tukta ใจเย็นลงนี่ก็คือคิดว่าคือลาวทักลาว say hi ลาวทักแล้วก็มันมีคนหลายเนาะค่ะเนาะก็เลยเฮ็ดให้ Tukta คิดใจเย็นลงคิดแบบเออบ่แม่นมิจฉาชีพดอกแล้วเราก็อยู่อเมริกามิจฉาชีพสิมาแต่ไสแล้วก็อยู่ในห้างนำประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ Tukta ก็เบิ่งบ่แม่นว่าคนที่อยากให้เขามาล้วงกระเป๋าปานใดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> นั่นล่ะแต่ว่าในความรู้สึกตอนนั้นน่ะคิดย้านคิดว่าคิดย้านเป็นพวกมิจฉาชีพย้านเขามาล้วงกระเป๋าย้านเขามานั่นมานี่เนาะค่ะเนาะนั่นล่ะแต่ว่าเขาก็มา say hi แล้วก็มาชวนคุยเขาอะบอกเขาก็ Tukta ก็เลย say hi ไปนำแล้วก็บ่ได้คิดอิหยังดอกค่ะบัดนี้เขาก็ย่างมานำก้นแล้วก็เธอสิเอาอิหยังอิหยังจั่งใดบ่ว่าซั้นเธออยากดื่มกาแฟอยากดื่ม coffee บ่ Tukta ก็เลยบอกว่าบ่ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้อยากไปนั่งดื่ม coffee อิหยังบ่ฟ้าวบ่ Tukta ก็เลยบอกว่าอุ๊ยฉันฟ้าวฉันรีบว่าซั้น Tukta ก็เว้าไปจั่งซี้ล่ะเขาก็เลยบอกว่าฉันน่ะคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยเด้อเพิ่นว่าเอ้าเลาเว้าขึ้นมาจั่งซี้แหม Tukta ก็เลยเออเอาอึ้งก็เลยเออขอบคุณหลายๆเด้อก็บ่ได้สนใจเนาะฉันคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ look nice beautiful อิหยังประมาณนี้แล้วฉันมีความรู้สึกว่าอยากคุยกับเธออยาก hang out กับเธอว่าซั่น <laughs> เอ้า Tukta เลยว่าเอาพ่อใหญ่อันนี้ Tukta เลยว่าI'm sorry I'm married อิหยังประมาณนี้น่ะฉันมีสามีฉันแต่งงานแล้ว แล้วฉันก็มีลูกแล้วเธอก็แบบไปหาไปคุยกับคนใหม่เด้ออิหยังฉันขอโทษเด้อฉันบ่แม่นผู้หญิงที่เธอมองหาประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าฉันมีสามีมีลูกแล้วอิหยังประมาณนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าอันนั้นบ่แม่นปัญหาเพิ่นว่า เอ้า Tukta ก็เลยว่า โอ๊ย บ่ได้ดอก ฉันมีสามีฉันนั่นเนี่ยสามีกับลูกฉันก็นั่งรอฉันอยู่ในรถเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็บ่สนใจเดะเพิ่นก็คุยไป เพิ่นก็บอกชื่อเพิ่นเดะบอกชื่อชื่ออิหยังดอก Tukta ก็จำบ่ได้แต่ว่าชื่อเลาก็ชื่อม่วนอยู่ชื่อแบบคือดาราหนังนี่แหละท่านผู้ชม แต่ว่าในขณะนั้น Tukta คิดย้านมากกว่ากับคิดสิฟ้าวซื้อฟ้าวออกเพราะว่าลูกรออยู่ในรถแหมลูกกับสามีสามีนั่นบ่ได้ซีเรียสหรอก แต่ว่าซีเรียสนำลูกลูกรออยู่ในรถเนาะบัดทีนี้ Tukta เลยว่าฉันบ่มีเวลาคุยกับเธอดอก ขอบคุณเด้อที่ชวนอิหยังประมาณนี้ชวนไปดื่ม coffee ไปนั่งคุยกันอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วบัดทีนี้เลาก็เลยบอกว่าฉันซีเรียสอีหลีเด้อเธอ เธอเบิ่งเป็นผู้หญิงที่ฉันคิดว่าเป็นสเปคของฉัน ฉันอยากคุยนำประมาณจั่งซี้ล่ะแล้วเราก็คุยกันต่อไปเรื่อยๆได้บ่เลาว่าจั่งซี้ Tukta เลยว่าบ่ได้ฉันสิซื้อของจบแล้วเนี่ยฉันก็สิออกไปข้างนอกแล้วกลับบ้านกับสามีกับลูกเลาเลยก็ย่างมานำก้นย่างมานำเราแล้วคุยนำเราล่ะค่ะTukta ก็เลยซื้อของเสร็จก็เลยไปแคชเชียร์แล้วก็ย่างไปนำเลาก็เลยบอกว่าฉันขอเบอร์โทรเธอแหน่อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะ Tukta ก็เลยบอกว่าโอ๊ยบ่ได้ดอก สิมาขอเบอร์โทรฉันจั่งใดอิหยังจั่งซี้ล่ะเลาเลยบอกว่าฉันมีความรู้สึก ฉันชอบเธอแล้วมันซีเรียสเขาบอกว่าเขาน่ะอยากคุยกับ Tukta ต่อไปเรื่อยๆ ถึงสิมีสามีมีลูกก็บ่เป็นหยังเฮาคุยกันเป็นหมู่ไปก่อนประมาณนี้ล่ะเลาก็บอกว่าก็คุยกันเป็นหมู่ก็ได้เลาว่าจั่งซี้Tukta ก็เลยบอกว่าฉันให้เธอบ่ได้ดอกประมาณนี้ก็คือเฮาก็รู้ล่ะว่าเขาเว้าลักษณะแบบใดลักษณะแบบคล้ายๆว่าสิมาจีบเฮานั่นนะเฮาก็บ่ได้ว่าหลงตัวเอง Tukta ก็บ่ได้หลงตัวเองดอกค่ะ แต่ในขณะนั้นน่ะก็บ่ได้คิดอิหยังหลายเพียงแต่ว่าคือบ่ได้คิดเรื่องผู้ชายเข้ามาในสมองน่ะค่ะคือคิดแต่ว่าลูกก็รออยู่ในรถฟ้าวซื้อของฟ้าวนั่นฟ้าวนี่แต่ว่าเลาก็เว้าทำนองให้ Tukta คิดอยู่ แต่เผอิญ Tukta อาจจะเป็นคนเอ๋อแหน่จักหน่อยก็คิดบ่ทันเนาะค่ะก็เลยขึ้นรถไปก็บ่ได้เอาให้เลาดอก แต่ว่าเลาก็ย่างออกตามก้นไปนำก้นอยู่เลาบอกว่าฉันขอเบอร์โทรเธอได้บ่ฉันอยากคุยกับเธออีหลี คุยกันแบบหมู่ก็ได้ หรือว่าแบบไปทานข้าวไปดื่มกาแฟไปหยังนำกันเป็นบางครั้งก็ได้ ฉันสิไปหาเธอดอกอิหยังประมาณนี้แหม ก็สิว่านั่น <laughs> ลาวบอกว่าฉันสิมาหาเธอดอกเพิ่นว่าสิมาหา Tukta สิชวน Tukta ไปกินข้าวไปเฮ็ดนั่นไปทานกาแฟนำกันประมาณนี้ล่ะคือไปคุยกันโทรคุยกันอีหยังประมาณนี้ เพราะว่าแมริแลนด์กับเพนซิลเวเนียเนี่ยมันสิห่างกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะก็คือไปหากันได้มาหากันได้เนาะนั่นล่ะ Tukta ก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้ฉันสิไปแล้วเด้อขอบคุณที่ชมว่าฉันสวยแล้วก็ขอบคุณที่เขามาทักเด้อ Tukta เลยว่าขอให้เธอแบบว่าเจอคนที่ดีเด้อก็คือ Tukta ก็เห็นมือเลาเลาบ่ได้ใส่แหวนเด้อค่ะเลาบ่ได้มีแหวนมีหยัง Tukta ก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ Tukta ก็บ่รู้ว่าโสดบ่โสดก็คือเอามาฟังเอามาเว้าให้ฟังว่าลาวน่ะเขามาจีบ Tukta แบบคือเฮ็ดให้เฮารู้เลยว่าจีบเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะ Tukta ก็เลยไปขึ้นรถกับสามีเนาะค่ะเนาะก็เลยมีเว้าให้สามีฟังอยู่ค่ะเว้าให้สามีฟังว่าเมื่อกี้ฉันเข้าไปซื้อของน่ะมีผู้ชายคนหนึ่งนำก้นฉันมาจักอีหยังดอกบ่รู้ว่ามิจฉาชีพหรืออีหยังมาขอเบอร์โทรฉันฉันก็บอกว่าฉันมีลูกมีสามีแล้วสามีเพิ่นฮะอีหลีติเพิ่นว่าบัดนี้ขับรถออกมาแล้วล่ะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าโอ๊ยเบิ่งเพิ่นแต่งโตแน่เพิ่นว่าเอา Tukta เลยว่าแต่งโตอีหยังบอกว่าบ่ให้แต่งหน้าทาปากเพิ่นว่าท่านผู้ชมสามี Tukta Tukta ก็แบบว่าบ่ได้แต่งหน้าทาปากอีหยังมากมาย Tukta ก็แต่งประมาณนี้ล่ะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าที่หน้าที่หลังบ่ต้องแต่งหน้าทาปากอีกเด้อเพิ่นว่าฉันสิบอกเด้อเพิ่นว่าฉันเป็นผู้ชายเพิ่นว่าฉันเห็นฉันก็อยากจีบคือกันเพิ่นว่า <laughs> ท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อนั้นก็เฮ็ดให้สามี Tukta เครียดอยู่คือ Tukta เป็นคนที่ปากไวมีหยังก็มาเว้าให้แฟนฟังอีหยังประมาณนี้ล่ะก็พยายามสิบ่ปากไวแต่ว่าเอามาเว้าให้ฟังซื่อๆเนาะ Tukta บ่รู้ว่าเขาแบบมาใหม่ไหนอิหยังเพิ่นก็เลยบอก Tukta ไปว่านั่นล่ะเขาพยายามเขาสิจีบเธอเขาสิจีบเธออีหยังประมาณนี้ล่ะ Tukta ก็เลยว่าโอ๊ยฉันบ่ได้สนใจดอกฉันก็คิดตอนนั้นฉันคิดแต่ว่าลูกฉันรออยู่ในรถประมาณนี้ล่ะอันนี้ล่ะค่ะเรื่องนี้ก็มีอยู่ส่ำนี้ล่ะค่ะก็คือแบบมันก็ตื่นเต้นดีอยู่เนาะค่ะเนาะ Tukta ยังมาคิดแบบเสียดายเป็นหยังคือแบบบ่ลองเอาเบอร์โทรให้เขาหรือว่าอีหยังประมาณนี้เพราะว่าในช่วงขณะนั้น Tukta ก็มีปัญหากับแฟนอยู่แล้วเนาะค่ะถ้าเกิดว่าใครย้อนไปเบิ่งคลิป Tukta ก็สิรู้เกี่ยวกับชีวิต Tukta เนาะค่ะเนาะก็ยังคิดแต่ว่าในความคิด Tukta ตอนนั้นน่ะคือถ้าเลิกกับสามีได้ก็คือยังสิบ่ทันมีผู้ชายใหม่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอนาคตมันก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะคือตอนนั้นน่ะคิดถ้าเลิกกับสามีได้ก็ยังสิบ่มีผู้ชายใหม่ก็ยังสิคิดว่าสิเฮ็ดการเฮ็ดงานเก็บเงินเนาะค่ะเนาะไป support แม่อยู่บ้านมากกว่าตอนนั้นเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้คิดอีหยังเนาะค่ะเนาะเดี๋ยววิดีโอหน้าอาจสิมาเว้า เกี่ยวกับคนที่อยู่โบสถ์ให้ฟังเด้อค่ะ ว่า Tukta คิดอีหยังจั่งใดกับเขาเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมบ่ได้สนใจอยากฟัง Tukta ก็สิบ่เว้าเด้อค่ะก็สิเอาเรื่องอื่นมาเว้าเอาเรื่องอื่นมาแชร์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ Tukta ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าอย่าลืมติดตามรับชมชีวิต Tukta เด้อค่ะเด้อปัญหาของครอบครัว Tukta ยังเคลียร์กันบ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะก็ยังมีอีกอยู่ที่แบบปัญหาเกิดหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะแต่มื้อนี้ Tukta สิเอามาแชร์ให้ฟังซื่อๆเรื่องที่มีผู้ชายมาจีบแล้วก็เป็นหยังคือ Tukta บ่รับจีบต่อเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ Tukta ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ